สวัสดีครับ น้ำตก Dat Taw Gyaint เป็นน้ำตกใหญ่อยู่กลางป่าลึกที่เมือง Anisakan Pyin Oo Lwin ใกล้ๆกับมันดาเลย์ทางตอนเหนือนะครับ ก็อยู่บนที่ราบสูงเป็นน้ำตกที่สวยงาม มีความสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร เป็นน้ำตกสามชั้นนะครับ น้ำตก Dat Taw Gyaint เป็นน้ำตกใหญ่มีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร น้ำตกมีความสูงประมาณ สาม ชั้นนะครับ ทางด้านล่างเนี่ยนะครับถ้าเดินลงไปเนี่ย
อ่ะโอเคครับมา
เดินลงไปก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ
ครับ
ถ้าเดินลงไป
อ่า แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอ
เป็นทางแคบๆนะครับ จ้างมอเตอร์ไซค์ลงไปก็ได้ ทั้งฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะมีรีสอร์ทแล้วก็ภัตตาคารตั้งอยู่ฝั่งตรงข้าม อันนี้ภาพผมเอามาจาก Google นะครับ ท่านผู้ชมยังไม่ได้ไปถ่ายเอง ตั้งใจว่าจะไปถ่ายเองนะครับ อันนี้ผมไปถ่ายเองเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สองปีมาแล้วครับ นั่งมอเตอร์ไซค์ลงไปนะครับ ทางลาดชันคดเคี้ยวแบบนี้นะครับ นะครับ ค่ามอเตอร์ไซค์เขาคิดไม่แพง ผมก็จ้างลงไปทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ ก็โอ้โหสมบุกสมบันมากเลย แต่หลายคนนักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะสมัครใจที่จะเดินลงไปแล้วขาขึ้นก็จะจ้างมอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะครับ แต่ว่าผมก็เอาเป็นว่า <laughs> มันคงไม่เหมาะกับผู้สูงวัยที่จะเดินขึ้นเดินลงนะครับ จ้างมอเตอร์ไซค์ดีกว่า สมบุกสมบันดีขาลงเนี่ยเขาก็ปล่อยให้มันไหลลงไปอย่างนั้นแหละครับ เนี่ยก็สนุกสนานได้ความเพลิดเพลินมอเตอร์ไซค์เขาก็มีความเชี่ยวชาญในการขี่ เอ่อ ค่าโดยสารก็ขึ้นลงเนี่ยก็ประมาณ สามหมื่น นะ สามหมื่น ก็ประมาณ สามร้อย ลงไปทางด้านล่างก็จะเจอศาลาวัดแบบนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็เดินต่อไปอีกนิดนึงก็จะถึงน้ำตกละครับ น้ำตก Dat Taw Gyaint
Okay.
พม่าตอนกลางนะครับ
Slowly.
ปยีนอูลวินนะครับ
โอเค thank you thank you. What is your name?
Yes.
What what your name?
ผมยึด
บอยเยสะ
ผมยึด
บอยเยสะโอเค thank you โอ้โห สุดยอด Good.
โอ้
เอ้ย uh, waiting me here and then I go.
Uh, yes, yes, yes.
Okay okay
Yes.
okay uh you go.
Okay.
คนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่เขาก็ มีอัธยาศัยดี
He cannot walk.
Okay, okay.
มากนะครับ ยินดีต้อนรับบอกว่าไปรอแป๊บนะ เดี๋ยว
What about this?
ไปถ่ายรูปตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็จะนั่งขึ้นไปอีกที
Slowly.
เขาก็ยินดีพา
โอ้
เขาบอกว่าไม่เป็นไรละครับ เดี๋ยวเขาพาเดินไปด้วยนะครับ เพราะว่าทางมันรื่นนะครับ
อืม
เนี่ยก็เดินผ่านไปตรงนี้แหละครับ ผมไปเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ครับ น้ำก็ค่อนข้างขุ่น เพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝน ท่านผู้ชมครับ มันเคยมีหน้าผาทะลุแล้วก็น้ำก็หายไปนะครับ <laughs> น้ำหายไป แต่ว่าเขาก็มาซ่อมแซมนะ มาซ่อมหน้าผาไม่ให้มันทะลุ <laughs> เอาเป็นว่าก็เคยเกิดเหตุการณ์หน้าผาทะลุแล้วน้ำมันก็ลอดหน้าผาหายไปนะครับ อ่ะ นี่เดินไปตรงนี้ก็จะไปเจอผาน้ำตกอยู่ตรงนี้ครับสวยงามทีเดียวครับ
Work
น้ำตก Dat Taw Gyaint ครับ
อืม ก็จะเดินทางไปครับให้น้องเขาช่วยถือเอ่อกล้องผมถือไม่ไหวแล้วครับมือหนึ่งแล้วต้องเกาะแขนเขาอยู่ไม่งั้นมันลื่นนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่ได้น้องเขาเนี่ยโอ้โหตรงนี้สวยมากโอ้โอ้ สวยสวยมาก สวยมากครับ
เมื่อมาเห็นน้ำตก ลมแรงละอองน้ำฟุ้งกระจาย ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าสวยงามมาก มีศาลาแบบพม่า มีพระพุทธรูปอยู่ภายในตั้งอยู่ก็ทำให้เห็น วัฒนธรรมแบบพม่านะครับ ที่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ที่ผมตั้งใจจะไปอีกครั้งหนึ่งก็คือจะไปพักที่รีสอร์ทตรงข้ามนี่แหละครับ ภาพถ่ายจาก Dat Taw Gyaint นะครับ รีสอร์ทอยู่ฝั่งตรงข้ามเขาบอกค่าที่พักมันแพงมาก ผมไปดูราคาในเว็บไซต์แล้วก็คือหนึ่งประมาณ สองพันห้าร้อย บาทไทย เพราะว่า เงินพม่าถูกลงตอนนี้นะครับ คือช่วงก่อนก็คงแพง อันนี้ภาพที่ผมถ่ายเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ปีนี้ หกสิบแปด ตั้งใจว่าจะไปใหม่ครับ น้ำตก Dat Taw Gyaint จะไปนอนรีสอร์ทตรงข้ามเพื่อจะชื่นชมความงามของน้ำตกที่เห็นชัด แต่ว่าอาจจะไม่นั่งมอเตอร์ไซค์ลงไปอีกแล้วล่ะครับ เพราะว่าไปครั้งที่แล้วก็ <laughs> เข็ดเลยทีเดียวนะครับ ไส้คลอนเลยทีเดียว เอาเป็นว่า Pyin Oo Lwin เป็นเมืองที่มีความสวยงาม มีอากาศเย็นสบาย เป็นเมืองสมัยที่อังกฤษปกครองก็ใช้เป็นเมืองตากอากาศนะครับ Pyin Oo Lwin เหนือมันดาเลย์ขึ้นไปประมาณขับรถประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ เกือบๆสองชั่วโมงนะครับ ผมประทับใจกับน้ำตก Dat Taw Gyaint มาก และยังมีน้ำตกอื่นๆอีกนะครับ
โอ้โหผมก็แบบว่าปลื้มมากเลยครับที่ได้มาเห็นน้ำตกแห่งนี้ มันเป็นความใฝ่ฝันของผมนะครับผมเคยเห็นแต่ภาพน้ำตกเนี่ย เอ่อครับ เห็นแต่ในภาพแล้วก็ใฝ่ฝันว่าวันหนึ่งเนี่ยผมจะได้มาเที่ยวพม่า มาหลายครั้งแล้วครับพม่าแต่ยังไม่เคยได้มาเมือง Pyin Oo Lwin เนี่ยครับ Pyin Oo Lwin ซึ่งมันโอ้โหเป็น มันเมืองนี้อยู่บนยอดเขาบนเนินเขา เอ่อแล้วก็ สามารถที่จะ มาเที่ยวน้ำตกได้นะครับ น้ำตกเนี่ยสวยงามมากท่านผู้ชมโอเคเลย โอ้ดีใจจังเลยครับเนี่ยเป็นน้ำโอผมก็ตัดสินใจว่าไม่เดินลงหรอกครับใช้นั่งมอเตอร์ไซค์ที่มันเครื่องแรงๆโอ้นั่งถลายลงมาเรื่อยอะครับ เออ น้องเขาบอกไปกลับเนี่ย สามหมื่น สามหมื่นก็คือสามร้อยครับโอ้ผมว่ามันถูกไปนะไปกลับแต่ผมจะให้เขาไปกลับว่าห้าหมื่น นะครับเนี่ย มันคุ้มมาก สวยงามมากท่านผู้ชม